โอ้ย นี่ก็ความโผพี่น้อง เห็ดไค เอาโลด บ่ได้มามื้ออื่น ยังพอป่นพอแจ่วใส่กัน โอ้ ความออก ความออก ฝนเซาตกได้สองมื้อ ครึ้มมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> หน้าฝนเนาะ อ๋อ มื้อวานย่างผ่านก็บ่เห็นเลยจ้ะ ดอกจูมเพิ่น มาวันนี้เกือบไม่มาบ่าย ตอนบ่ายเด้นี่ มันมามื้ออื่นนี่ โอ้ย เฒ่าบ่มีหม่องเอา <laughs> เฒ่าคือคนเก็บนี่ล่ะ <laughs> พี่น้องเอ๋ย เห็ดไค เห็ดตะไคร้อีกแล้วนะคะ ป๊าด เจาะอยู่นี่คืองามแท้คะ ถ้ามื้ออื่นนี่กำลังดีบานเลยนี่ แต่เรามาเจอก่อนก็เอาก่อนเนาะ น้ำเขียวๆ อยู่ที่พี่น้อง โอ้ย หมาหมอเตะลมนี่ เฮ้ย เพิ่นบานจน อันนี้ ไปใส่กัน ทางนี้คือบ่ออกเนาะ เพิ่นก็เคยออกอยู่เด้จ้ะ เห็ดไคใหญ่โพนนี่ เห็ดปวกดอกหนึ่งพี่น้อง ปวกน้ำฝนนะคะ ดูขาหล่อน ออกมื้อละดอกคือกัน คือเห็ดไคพี่น้องเอ้ย อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดปวกน้ำฝนนะคะ ขาบ่ยาว โอ้ย ยุงกะกัด ฟ้าวย่างเข้ามา ย่านฝนตกก่อน บ่ได้เอาหมวกเอาผ้าคลุมหน้า บุ้ย บุ้ย เห็ดไคจนว่าเฒ่าถิ่มพี่น้องเอ้ย มื้อวานบ่ได้มา โอ้ ไม่มาวันเดียว ใจแตกสลายเลยพี่น้องเอ๋ย โอ้ย สุอาสาอยู่พี่ มาทางนี้ อุ๊ย เห็นทางพู้นอีกดอกหนึ่ง ได้มามื้อเดียวเด้อจ้ะ ให้โอกาสเพิ่นบานเต็มที่เนาะ <laughs> โอกาส สวยมาก นี่ เห็ดปวกก็มีอีกบ่ เดี๋ยวมาเอาทางนี้ ดอกนี้ก็สวยมาก สวยมากเลย เสียดาย เอาถิ่มไปสองดอก มาบ่ทันเนาะ มาเมื่อวานนี่ดอกจุ่มๆ เพิ่นก็สิบ่เห็นคือกัน ป้า นั่งโพนพะโวเพิ่นก็มาขึ้นพี่น้อง ดอกเดียวขึ้นทั้งโพน โอ้ย อันดอกหนึ่งจนเฒ่าถิ่ม โอ้ โพนโล้นๆ ก็มาขึ้นเนาะ เราก็ไม่รู้ ดูสิ เฒ่าถิ่มหมดแล้วนี่ ไว้เพิ่นเป็นเชื้อ หมาง่อยโพนพี่น้อง <laughs> ไปไสก็นำ บาดย่างเนาะ ง่อยโพน เฮ็ดโจนโพนอยู่ หมาง่อยโพน อ้าว นั่งเฝ้า เห็ดไคกำลังออกอีกพี่น้อง ดอกงามๆ เกิดอยู่กลางเดิ่น กลางเดิ่น <laughs> ก็เลยดอกแห้งแน่จ้ะ แต่มาเกิดดอกน้อยเนาะ มันเป็นปลายฤดูเห็ดไค ก็เลยดอกน้อย ที่จริง ทีแรกนึกว่าเห็ดกะแป้ง มันบ่แม่น ดมเบิ่งเห็ดไคชัดๆ เห็ดไคเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะคะ กลิ่นหอมเฉพาะตัว ส่วนเห็ดอื่นๆ ก็จะหอมเหมือนกลิ่นเห็ดทั่วไป แต่เห็ดไคหรือเห็ดตะไคร้ เขาจะหอมแตกต่างไปจากเห็ดอื่นจ้ะ ปกติโพนนี้เกิดเห็ดไคใหญ่เลยจ้ะ ไคขาวอ่ะ แต่อันนี้มาเกิดเห็ดไคเขียว อยู่นำกันสองดอก อ่องส่อง ถ่ายรูปคู่หน่อยนะคะ จ้ะ สวยงามมาก โอ้ย ดอกหนึ่งกำลังสวย อ้อๆ เลย นี่ เปิดใบใหม่มากก็พอเลยจ้ะ โอ้ ข้างหลังอีก โอ้ เพิ่มออกค่ะ เห็ดไคพี่น้อง เอามา ม่วนนำกัน เก็บอย่างม่วน ดอกหนึ่งกำลังบาน อ๋อ ความงามของหล่อนมั่งติละ ดอกหนึ่ง ไปหาไสน้อ มาอยู่ใต้โพนนี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ไคขาว เห็ดไคใหญ่จ้ะ ไคโพน เพิ่นมาออกตามโพนเนาะ โอ้ นี่จนเน่าพี่น้อง ออกอยู่ข้างนอกก็จนกรอบ <laughs> เพราะว่าฝนบ่ตกสองมื้อเนาะ เพิ่นมาตกมื้อวานนี่ ตกบ่พอ 30 นาทีพี่น้อง แต่ว่าหั้นตกแฮงอยู่จ้ะ ก็เลยดินชุ่มชื้นแน่